ส่วนเองเป็นกล่องไปซะ นะเป็นกล่องไปซะ ส่วนเองเป็นกล่องไปซะไปซะนะเป็นกล่องไปซะ
นะเป็น
เป็นกล่องไปซะมึง เอาละครับ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Menulocky Channel นะฮะ ก็หลังจากที่ทำ part ที่แล้วไปนะครับผมนะกับเอจังนะฮะก็เปิดน้องไม่ได้นะครับผมนะแต่ว่าวันนี้มีตู้อัปเดตนะฮะก็คือเพิ่มในส่วนของ Jack the Ripper มาด้วยนะครับผมนะผมก็ รู้สึกอยากได้ขึ้นมาในทันทีนะฮะความที่ว่า วอนในตัวโลลินะครับมันเพิ่มพูนขึ้นมาแบบมากเกินขนาดนะครับผมนะทำให้ผมอดใจไม่ไหวจะต้องเติมจนได้นะฮะก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าตอนนี้นะฮะ ตู้ของเอจังเนี่ยก็ยังคง อยู่นะครับแล้วก็จะมีตู้เอจังเดียวๆมาอีกนะครับในวันสุดท้ายนะครับนะแล้วส่วนวันอื่นเนี่ยก็จะเป็นสลับไวฟูกันไปนะครับนะวันนี้คนนี้เข้าวันนี้คนนั้นเข้านะฮะซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ jack เข้านั่นเองนะผมก็รู้สึกว่าต้องเติมแล้วล่ะนะฮะซึ่งก็เติมมาแล้วนะครับทั้งหมด 43 เม็ดด้วยกันนะฮะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าจะได้ตัวอะไรดีๆบ้างหรือเปล่าแต่ก่อนอื่นนะสิ่งที่ผมจะทำก็คือใช้สูตรเดิมนะครับผมนี่ไง สูตรตู้เฟรนนะฮะดูซิว่ามันจะออก ใบดีๆไหมนะครับถ้าเกิดได้เซอร์เว่น3ดาวหรือ CE 3ดาวก็ค่อยไปเปิดตู้จริงต่อนะฮะนี่ไงเห็นไหมดูดิโอ้โหโผล่มานี่แบบดวงก็ god แล้วเห็นไหมได้ทั้ง CE 3ดาวแล้วก็เซอร์เว่น3ดาวนะฮะโอเคครับผมนะถ้างั้นก็ได้เวลาแยบแล้วครับนะเปิด30เม็ดเลยนะเชื่อไหมว่า30เม็ดเนี่ยมันต้องออกอะไรสำคัญสำคัญแน่นอนนะผมมีความเชื่อครับผมนะ ความเชื่อเป็นของพี่ตูนศรัทธาเป็นของหินเหล็กไฟมี loading อย่างนี้น่าสนใจ นะอย่างน้อยต้องได้ Servant ทองแน่นอนนะฮะแต่จะเป็นตัวหน้าตู้หรือเปล่านั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง นะผมไม่รู้ไง ถ้าเกิดสมมติเป็น CE 4 ดาวซ้ำๆนะครับที่ออกมาเกลือบ่อยๆเนี่ยมันก็จะไม่โหลดนะครับผมนะอันนี้เป็นสิ่งที่สามารถยืนยันได้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณโหลด Data เนี่ยมันก็จะมีการ์ดครบทุกใบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่โหลดแน่นอนแม้ว่าคุณจะได้ทองหรือไม่ได้ทอง นะอันนี้คือ step ที่ใช้ได้กับ EMU เท่านั้นเพราะส่วนมากเล่นในมือถือเนี่ยถ้าเกิดไม่โหลด Data เนี่ยก็จะรอประมาณชาติเศษนะฮะกว่าจะเข้าด่านได้นะครับ โอ้ my god ไหนดูหน่อยสิ เหมือนมี แบบช้ามันจะมีแบบ กระตุกนิดนึงก่อนนะฮะนะถ้าเกิดสมมติว่าได้ Servant นะครับผมนะแต่ก็คืออาจจะไม่ได้ทองก็ได้แต่ถ้าเกิดกระตุกนานๆนะแบบไม่หมุนสักทีอย่างเงี้ยก็มีความเป็นไปได้สูงที่จะได้ Servant ทองเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับผมนะเห็นไหมผมพูดอะไรเคยผิดไหมถ้ามันมี loading ก็ต้องมี Servant ทองนะแต่ดาบอย่างนี้ผมไม่รู้ว่าตัวอะไรเหมือนกัน โอเค มึงหลุดมาได้ยังไงฮัลโหล โอ้โหถ้าเป็นร่าง caster นี่ฉันจะไม่ว่าอะไรเลยนะ โอ้โห4 ดาวหลุด rate แล้วครับผู้ชมโอ้โหทองอีกหนึ่งใบอะไรเนี่ยฮัลโหล เป็นไงครับโอ้โห40 เมตรครับท่านผู้ชมครับทอง2ใบว่ะครับเอายังไงครับจังหวะนี้แถมเอจังอีกตัวหนึ่งเลยไหมนะคงไม่น่าได้แล้วครับนะจะหวังมากเกินไปมากกว่านี้มันก็ไม่ดีนะฮะ เราต้องพอใจนะครับกับผลลัพธ์ที่ได้นะฮะ เห็นยังครับโอ้ CE 4 ดาวนะครับจริงๆอีเวนต์เนี้ยเป็นอีเวนต์ที่ผมชอบอย่างหนึ่งนะเพราะว่าแค่ CE ในร้านค้าเนี่ยที่อยู่ในอีเวนต์เนี่ยก็สามารถใช้ฟาร์มได้สบายแล้วนะครับ CE ในตู้กาชาเนี่ยแทบจะไม่จำเป็นเลยนะก็คือเปิดเหมือนแบบเพื่อสะสมCE สวยๆเฉยๆนะครับนะ ประมาณนี้เห็นไหม เป็นไงครับสูตรผมทั้งสูตร loading ทั้งสูตรตู้ friend point โอ้โหทองอีกหนึ่งใบเฮ้ยเอาจริงดิ โอ้โห my god NP3 ทำไม JP คุณเปิดไม่ได้แบบนี้บ้างทำไม JP ผมเปิดไม่ได้ เมื่อวานผมเปิด jack ตู้ JP รู้ไหมมันออกอะไร
ส่วนเอ็งนะเป็นกล่องไปซะนะเป็นกล่องไปซะกล่องไปซะมึง
เป็นกล่องไปซะ โอ้ยทำไม NA มันมาแบบนี้วะท่านผู้ชม สุดยอด Oh my god นี่สินะคือความหวังว่าฉันสุดยอดอะไรอย่างนี้ ดวงที่ฉันเติม JP ไปมากมาย มันมาออก NA นี่เอง ผมเติม NA ผมเติม JP ไปตั้งโอ้ 2-3 พันนะฮะตู้ jack อะไม่ออกครับ ฮัลโหล จะนักประพันธ์เลยว่า jack ไม่ออกเลยนะฮะนะตู้เมื่อวานนะครับแต่วันนี้นะครับ30 เม็ดเดียวอยู่ครับผมสำหรับเซิร์ฟ NA ฮะโอ้โห อย่างนี้นี่เองครับ เห็นหรือยังครับว่าเราเนี่ยนะไม่จำเป็นต้องใช้สื่ออัญเชิญเว้ยไม่ต้องเอาหัวใจมาควักให้กับน้องนะครับผมนะโอ้โห หรือจะบอกนะว่า น้องเนี่ยเพิ่งได้รับสารจากผมไง เมื่อวานนี้ผมใช้สื่ออัญเชิญนะครับผมนะ how to นะครับย้ำนะครับว่า how to summon Jack นะผมนะถ้าเกิดใครได้ดูในเพจผมเมื่อวานนะฮะ โอ้โหเพิ่งจะมาสำลิดผลในเซิร์ฟ NA นี่เองนะเราจะมาร้องเพลงของ ศิลปินท่านหนึ่งนะครับผมนะควักหัวใจออกมาเอาออกมาให้พิสูจน์มันร้องไงวะ <laughs> จำไม่ได้ <laughs> นะแค่เพียงคำพูดไม่พอ ประมาณนี้นะครับผมนะโอเคครับผมนะก็ขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะครับผมนะแล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ
ควักหัวใจออกมา เอาออกมาพิสูจน์เพราะแค่เพียงคำพูดไม่พอ ควักหัวใจออกมา เอาออกมาให้พอ แล้วค่อยคุยกันต่อ ต้องขอเธอดูหน่อย